ครับ สวัสดีครับชาว Phichai MotorGroup Channel นะครับวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาแนะนำรถในรุ่นของ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า cc ส่งกำลังเพลาท้ายหรือรุ่นทอร์นาโดนั่นเองจากค่าย Phichai Motor นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะว่ารถรุ่นนี้มีความพิเศษอย่างไรนะครับผม ราคาเท่าไหร่นะครับสามารถสั่งจองได้ที่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับเริ่มต้นนะครับผมรถรุ่นนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับขุมกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า cc หนึ่ง สูบนะครับหนึ่งลูกสูบห้า speed นั่นเองมีทั้งหมดห้าเกียร์นะครับตัวนี้ นะครับสามารถเดินหน้าถอยหลังได้ด้วยระบบส่งกำลังเพลาท้ายนั่นเองนะครับผม มาในชุด สไตล์ฮาร์เลย์นะครับ เป็นสไตล์ฮาร์เลย์เลยนะครับชุดไฟหน้านะครับโครเมียมอย่างดีนะครับรวมถึงเรือนไมล์ นะฮะ ล้อนะครับผมมาใน ชุดของขอบ นะครับผม ขอบสิบหกนะครับผมขอบสิบหกระบบเบรกดิสดิสหน้านั่นเองนะครับแล้วก็เป็นระบบ เบรกหลังนะฮะเป็นระบบ ดำหลังนะครับผม ส่วนล้อหลังนะครับมาในส่วนของ ขอบสิบหกเท่ากันนะครับตัวนี้ขอบสิบหกเท่ากันเลยนะครับมันจะแตกต่างจากรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าทั่วไป นะครับในส่วนของล้อหลังแล้วก็ระบบส่งกำลังเพลาท้ายนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับมาในส่วนของ สีแดงนะครับมาในสีแดงนะครับผมโทนสีแดงนะครับ เครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบห้า cc นะครับ ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถ inbox เข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับผม เอ็ม เอ เอ็กซ์ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เอ็ม เอ เอ็กซ์ บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือว่า สอบถามได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม นะฮะเดี๋ยวเรามาฟังในเสียงของเครื่องยนต์นะครับว่าทำงานระบบการทำงานเป็นอย่างไรนะครับตัวนี้นะฮะผมแนะนำตรงนี้นะครับเป็น ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับห้าเกียร์นะครับเป็นรถที่มีคลัตช์นั่นเองนะครับผมตรงนี้เป็นรถมีคลัตช์นะครับสามล้อสกายแล็บหลายๆรุ่นนะฮะจะไม่มีคลัตช์นะครับยกเว้นรุ่นที่จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้า cc หรือหนึ่งร้อยห้าสิบ cc นะครับจะมีคลัตช์เข้ามาเพิ่มให้นะครับเพื่อการขับขี่นั่นเองนะครับผม นะฮะเดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องกันนะครับตัวนี้จะมีทั้งหมดสองระบบนะครับผมไม่ว่าระบบสตาร์ทนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบอ่า อ่า คลิกสตาร์ทนะครับผมหรือสตาร์ทเท้านั่นเองหรือว่าจะเป็นระบบสตาร์ทมือนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับนิ่มมากนะครับผม เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์ใกล้ๆเลยนะครับเครื่องยนต์นิ่มมากนะครับ ครับเรามาดูในส่วนของ ไฟหน้านะครับ นะครับมาดูส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้านะครับเป็นระบบหลอดนะครับมีสปอตไลท์ให้นะครับผม มีสปอตไลท์นะครับดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะครับเป็นอ่าส่วนของงานโครเมียมจากทางโรงงานเลยนะครับผม งานโครเมียมนะครับไฟเลี้ยวนะครับก็เช่นกันนะครับ ดูที่ไฟเลี้ยวครับ ครับเป็นระบบนี้นะครับ นะครับไฟเลี้ยวจะสัมพันธ์กันนะครับระหว่างหลอดตัวนี้นะครับหลอดในชุดหน้านะครับแล้วก็หลอดในชุดโครงนะครับรวมถึงไฟท้ายนะครับ นะครับผมงานตัวนี้นะครับเป็นงานโครเมียมแทบจะทั้งคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในชุดของแชสซีนะครับผม กันชนนะครับหน้าหลังนะฮะหรือจะเป็นในส่วนของ roll bar ต่างๆนะครับเป็นงานโครเมียมเลยนะครับผม นะฮะหลังคานะครับ จะเป็นในส่วนของหลังคาผ้าใบ บวกกับสแตนเลสนะครับ รับรองว่ากันฝนได้แน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงหน้าฝนนะฮะอย่าลืมก็แล้วกันนะครับอย่าลืม สำหรับใครที่คิดถึงสามล้อสกายแล็บนะครับอย่าลืมบริษัทอาทิตย์พงษ์มอเตอร์แล้วกันนะครับสามารถสนใจ นะครับสั่งซื้อได้นะครับทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับผม เอ็ม เอ เอ็กซ์ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เอ็ม เอ เอ็กซ์ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับนะฮะสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ชุดช่วงล่างนะครับ ชุดช่วงล่างนะครับชุดบรรทุกนั่นเองนะครับ เรามาดูกันนะครับ ตัวนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่านะครับ ไม่ทราบว่าคุณผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวขยับเข้ามาใกล้ๆนะครับ อยู่มาใกล้ๆเลยครับ นะฮะจะมีโช้คทั้งหมดสองชุดนะครับ เห็นไหมครับโช้คสีขาวนะครับเป็นโช้คสปริงนะฮะแล้วก็โช้คตัวน้ำมันสีดำนะครับแล้วมาพร้อมกับชุดแหนบนะครับ ชุดแหนบนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับสามารถบรรทุกรับน้ำหนักได้ถึงหกร้อยกิโลเลยนะครับตัวนี้ ครับ ระบบเครื่องนะครับห้าเกียร์นะครับผมเครื่องยนต์ขุมกำลังหนึ่งร้อยห้าสิบห้า cc รับรองว่าหกร้อยกิโลนี้เราบรรทุกได้แน่นอนนะครับตัวนี้ และสำหรับใครที่ ถามเข้ามานะครับในหลายๆคลิปนะว่า รถนะครับสามล้อสกายแล็บเนี่ย หรือว่ารถสามล้อเนี่ยผสมทั่วไปนะครับสามารถวิ่งระยะทางไกลได้ไหมนะครับหลายท่านสงสัยนะครับถ้าเป็นตัวนี้นะครับผมแนะนำเลยสามารถวิ่งระยะทางไกลได้แน่นอนนะครับเพราะเครื่องจะ มีความพิเศษกว่ารุ่นอื่นนะครับความพิเศษกว่ารุ่นอื่น นะเดี๋ยวเรามาดูนะครับระบบการขับนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผม เดี๋ยวอันดับแรกผมจะครับเดินหน้าถอยหลังให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องขึ้นมาด้วยเลยก็ได้ครับ ตากล้องขึ้นมาเลยครับขึ้นนั่งด้านหลังเลยก็ได้ครับ แล้วค่อยดู นี่นะครับตากล้องครับเรามาดูตรงนี้ก่อนครับ ระบบเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์เท้านะครับเป็นเกียร์เท้ามีทั้งหมดสองชุดนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์ในส่วนของที่ว่าเราจะส่งกำลังนะครับ เป็นระดับเกียร์นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์ชุดเพลาท้ายนะครับผมขับเคลื่อนเดินหน้าถอยหลังนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แรกเราถอยหลังก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินหน้าให้ดูนะครับ หลายท่านอาจจะเห็นนะครับว่าเสียงเครื่องนี้นิ่มมากเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการขับขี่รถ สามล้อสกายแล็บที่มีระบบอ่าเพลาท้ายนะครับมันจะดีตรงที่ว่าเราสามารถหาที่จอดได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องลงไปเข็นเองนะครับ นี่ครับผมจะเข้าจอดให้ดูนะครับ เราสามารถไม่ต้องลงไปเข็นนะครับถอยหลังเข้าได้เลย นี่ครับก็จะเข้าที่จอดได้นะครับตามช่องต่างๆเลยนะครับตัวนี้ นะฮะ เรียบร้อยครับผมสำหรับการทดสอบ เบื้องต้นให้คุณผู้ชมได้ได้ดูกันนะครับอย่าลืมก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจในรถรุ่นนี้นะฮะสำหรับรุ่นทอร์นาโดนะครับจากค่ายที่พงมอเตอร์นะครับอย่าลืมแล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบ ในรถสามล้อสกายแล็บนะครับอย่าลืมค่ายที่พงมอเตอร์นะครับหรือติดต่อเข้ามาทาง อ่า channel Phichai MotorGroup นะครับหรือเพจ Phichai MotorGroup ได้เลยนะครับหรือ ไลน์ ไอ ดี นะครับก็จะเป็นในส่วนของ เอ็ม เอ เอ็กซ์ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เอ็ม เอ เอ็กซ์ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสำหรับวันคลิปหน้านะครับผมจะมาทำคลิปอะไรให้ได้ชมกันนะครับก็รอติดตามกันต่อไปแล้วกันครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ